สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในเกม ONE Fight Arena นั่นเองนะครับ มาดูว่าบรรยากาศในเกมจะเป็นยังไงนะครับ มาเลยนะ ก็ ซิงค์ไหม ก็ยังไม่ต้องก็ได้นะ Pair as ตัวนี้นะครับ Play ไม่ใช่ Pair โอเค โหลดแป๊บนึงนะครับ โอ้ มีอะไร คณะกรรมการเหรอ นะฮะ นี่ ริโต้ อดีวงศ์ ใช่ไหม กับใครนะครับ ให้เลือกเหรอ มีแค่2คนเองเหรอ เอาตัวบนแล้วกันนะครับ ตัวล่างเหมือนนักมวยหญิงเลยนะ ตัวบนก่อนแล้วกันนะครับ โอเค นี่ เอ้ย วู้ คนไทยนะเนี่ย รถถังเหรอ เอ้ย อันนี้อะไร เลข3โอเค อ๋อ นี่ครับ เป็นการ เล่นท่าแบบนี้ นี่ครับ ต่อยเข้าไป ใช่ไหม นี่ ชุบ เตะไป3นี่ไง นี่ไง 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 โอ้โอ้โอ้ยังไงต่อ มา นี่ 7% พลังงาน อันนี้อีก 10 เป็น 19% ก็ใช้ KO ปึ๊บก็ให้ นี่ไง อุ๊ย นี่ไง KO นี่ไงหางเครื่อง ไม่ใช่หางเครื่อง <laughs> จระเข้ฟาดหางนะครับ อ๋อ มาเล่นมินิเกมเพื่อที่จะ ใช้แต้ม ของท่าต่างๆเหรอนะฮะ อารีนาสิงคโปร์นะครับ อันนี้ เอ้ย ผู้หญิงเว้ย อุ้ย ชกกับผู้หญิงด้วยเหรอ หมัดไปก่อน เฮ้ย ได้2อัน เดี๋ยวนะ ค่าต่างๆ ผมยังไม่แน่ใจนะ ว่า อันนี้บวกเหรอ ชุบ แล้วก็อันนี้อีก ชุบ ตอนนี้เขากำลังสอนเราอยู่นะครับ มันได้แต้มอะไรบ้างนะครับ KO 8% แล้วก็ เอาลองดูสิ ถีบไป ศอกสับ นี่ไงเตะ เตะคืนเหรอมีบล็อกเรามีบล็อกมีเกาะอยู่ นะครับ หลังจากนั้น เฮ้ย เดี๋ยวนะมันเป็นภาษาอังกฤษไงมันก็งงอยู่นะ มา ขอเล่นมินิเกมก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อที่จะ ใช้ค่าต่างๆในการ ต่อสู้กระมังนะ เพราะนี่ defense เอ้ย defense เราไม่ได้เลยว่ะ เรามี defense เลยว่ะ ใช้ตัวนี้ 11% ปึ๋งปึ๋ง ปึ๋งปึ๋งปึ๋งติดศอก เอาละครับยกที่3ขอ defense หน่อย defense แล้วก็ หมัด แล้วก็ ถีบมีไหมถีบโอเคโอก่อนนี่3อย่างนะครับ เราได้อะไรไปบ้างใช้อะไร โซโอเคตัวนี้กัน หมัดไปก่อน ปงปง จระเข้ฟาดหางเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะฮะก็งงอยู่นะ กำลังทำความเข้าใจอยู่นะครับ มันก็จะมีไอตัวมินิเกมมันก็จะมี หมัดมีเท้ามี เนี่ยมี defense นะ KO KO คืออะไรไม่รู้ป่ะ ศอกอะไม่ใช่อะเดาเอานะครับ มีพลังงานไฟฟ้าพวกนี้เห็นไหมมันจะมีให้เราดูอยู่นะครับ อันนี้ให้เราเลือกอะไรเนี่ย ป้องกัน ปึ๊บเอาเลือกมั่วไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคผ่านไปนะครับต่อไป ตัวละครสวยนะ ภาพสวยนะครับภาพสวยมากเลยตัวละครนะครับ ตัวนี้เขาให้เราตั้งชื่อนะครับก็ใส่ไปเลย เป็นSky9TV ก็แล้วกันนะฮะ ตกลงนะครับ แล้วก็ เฮ้ย นักชกเอาผู้ชายดิ ไม่มีหนวดหรอไม่มีหนวดกระเท่อยู่นะ customize ได้นะทุกคน เนี่ย customize ได้นะครับ เนี่ยสีเสือหมวกก็ใส่ได้นะ ก็ ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ เอาไอ้ตัวนี้แหละ save ไปเลยนะ ไม่ตั้ง customize ก็ได้ มา ต่อไป กรรมการมาเรียกขึ้นชกแล้วนะครับ นี่ เหมือนไอ้นี่เลยที่เพิ่งแพ้ไปอะ อะไรนะ กดมั่วว่ะ ไม่อยากจะ login ไง เหมือนอะไรนะ นักชกไทยที่แพ้ญี่ปุ่นไปเมื่อกี้เนี่ย ชื่ออะไรนะ ลิโต้ อดิวงศ์เหรอ ไม่ใช่อ่ะ เขาน่าจะ เลี่ยงชื่อจริงไหม เพราะว่าที่ตีชกไปอ่ะ เจอกับนี่เนี่ย อันนี้รถถังไหมเหรอ เนี่ยรถถังไหมเหรอ อ่ะ ลองใหม่ อันนี้คูณ3นี่คืออะไร ไม่แน่ใจนะครับ หมัดนะครับ สวาปสปีดปุ๊บเขาให้เลื่อนมาเพื่อจะได้หมัดนะครับ แล้วก็ถีบ ได้มา4อัน แล้วก็ KO แล้วก็ Defense ได้พร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้ Store KO ฟึบก็ให้ แล้วก็ขอถีบไป ตึง อ๋อ บล็อกถีบนะครับ นี่ โอเค หลังจากนั้น ลูกที่2เนี่ยมันมีบอกอยู่นะครับ แต่ผมก็ ไม่เข้าใจหรอก <laughs> เอาเป็นว่ารูปแบบการเล่นมันเป็นอย่างนี้นะครับ เรากดมั่วไปก่อนแล้วกันนะ สามอย่างนะครับ นี่ นะ มา ใช้นี่แล้วกันนะครับ นี่ไง แล้วถังเนี่ย จะหมอเนี่ย นี่ไง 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 โดนไหม นี่ไง เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไปกดผิดเนี่ย ผมไปล็อกเอาท์ออกนะครับ เพราะว่า จริงอะผม นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว ตัวที่เราเลือกหรือเปล่านะครับ สิงคโปร์นะฮะ อารีนาสิงคโปร์นะ มา เจอผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละนะครับ มันเริ่มใหม่ มันเริ่มใหม่ขออภัยนะครับ มาลองดูใหม่อีกทีก็แล้วกันนะครับ นี่ได้ทั้งหมัดทั้งไอ้นี่เลย อันนี้ นี่พลังงาน แล้วบวกอะไรเนี่ย บวกอะไรอีกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ชกเลย ปึ๊บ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 เนี่ยไง ตีกับผู้หญิงก็มีไว้ย อันนี้เวลา ชูคืออะไรเอ่ย มา Defense ได้ Defense ทีบมา พลังงาน นี่ได้2อันเบิ้ลเลย ใช้นี่แล้วกัน ใช้มั่วไปก่อน บล็อกหมัดนะครับ นี่ครับ เตะคืน ศอกกลับ แล้วเริ่มไอ้นี่ละ เริ่มอ่อนแรงละ KO KO ถีบซะหน่อย หมัดต่อด้วยนะครับ มา เอาอันนี้ไปกิน นี่ นี่ศอกกลับ นี่จระเข้ นี่ครับเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะ กับเล่นใหม่เลยนะเมื่อกี้เนี่ย ไป logout ซะนี่นะ กด connect ไปก่อน โอเคนะครับ กด tab ต่อเนื่อง เอาอะไรสักอย่างไป ไปเถอะนะฮะ กดไปเลยนะครับ มา ให้ล็อกอินแน่ๆเลย ที่ผมกดผิดไปเมื่อกี้นะครับ นะครับ คัตต้นไม้นะครับ เลือก Sky9TV Sky9TV นะครับ กดตกลงไปเลย เซฟนะครับ โอเค หลังจากนั้น จำเป็นต้องล็อกอิน ถ้าไม่ล็อกอินมันจะเด้งกลับไปนะครับ นี่ อ่ะ ล็อกไปเลยนะครับ sync นะครับ กับเมลมืออะไรก็ว่าไปนะ มันจะมีอะไรให้เลือกบ้างดูแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอ้ นะฮะ นี่ไง มีเมลนะครับ มีเมลกับ Facebook เอาเมลแล้วกันนะครับ กดเลือกไปเลย เมลสีเหลืองผมเหมือนเดิมนะ ชึบ ดำเนินการต่อเลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะ ยอมรับและยืนยันนะครับ สักครู่กำลังประมวลผลข้อมูลของคุณนะ รอกันรอนะครับ ชึบ เรียบร้อยนะ ล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะได้ อะไร ได้โปรไฟล์ที่เราเลือกมาแล้วก็ ตัวนักชกก็เป็นคนนี้เหรอ ไม่รู้ เนี่ยเป็นคนนี้เหรอนักชก ดิโต้เนี่ยเหรอ นะครับ มา ลองกด play อีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับ มันมีหมดอะไรบ้างเนี่ย มี management 1 นี่คืออะไรนะครับ ดูก่อนแป๊บนึง มันมีอะไรขึ้นมาไม่มี มี battle นะฮะ มี friend นะครับ season กดไม่ได้นะเอาได้อยู่ season มาแล้ว โอเค โอเค กดกลับไปก่อนนะครับ อ่ะ ไปที่ battle แล้วกันนะครับ ก็จะมี ขวดพลังงานตรงนี้ แล้วก็ข้างบนเป็น Pro Arena แล้วก็ season 1โอเคไม่เป็นไร มีให้เลือกไหมว่านักชก มีแค่คนเดียวนะครับ ไป กด play สัก1แมตช์อีกทีสิ นี่เหมือนจะเป็นโค้ชนะ โค้ชของนักเตะเมื่อกี้เนี่ยแหละ ไม่ใช่นักเตะ นักมวย ไม่นักเตะนะครับ นี่ มา เฮ้ย ภาพสวยนะ นักชกอ่ะ สวยดีนะครับ KO มา เฮ้ย กำปั้นมา4พลังงานมา นะครับ มา ลุก บล็อก บล็อก บล็อกเท้า 4 ปง ปึ๋ง ไม่ใช่ เอานี่ไง งงเหมือนกัน <laughs> ยังไงกันแน่วะดิ ตกลงจะให้บล็อกหรือจะให้ชกกันแน่วะ เอา defense มา โอ้ defense เบิ้ล2อันเลย นี่พลังงาน4 defense 4 KO มา อุ้ย นี่หลายอันเลย บวกไอ้นี่เข้าไปด้วย บวกนี่เข้าไปด้วย กดมั่วไปก่อนก็แล้วกันนะ นี่กำปั้นกับอันนี้ โอ้ ได้เยอะเลย เอาตัวนี้บ้าง สีเขียว ทีไป ที บล็อกทีบล็อกทีบ เหนื่อย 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 เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอะไรไปกิน KO มา defense มา พลังงานมา ปึ๊บ นี่มา อะไร อะไร ทำท่าอะไร มาอีก มาดิ บล็อกหมัด นี่ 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 เฮ้ย ทำอะไรเองไม่ได้เลยเหรอ เอาไป กินอีก 2อย่าง นี่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ มาดีมา ยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ บล็อกได้ บล็อกได้ โอ้ หนึบว่ะ เอาลงยากเว้ย ขนาดเล่นมั่วนะเนี่ย ขนาดเล่นบัวได้ดิอ่ะ เออ อู้ อู้ อู้แข็งโป๊กเลย โอ้โห โยวินวินเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ชนะมาได้แบบงงๆ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ใครอยากเล่นลองเหลือมาเล่นกันดูนะครับ ภาพมันสวยอยู่นะ เป็นภาพแนวตั้งนะครับ แล้วก็เล่นมินิเกมเพื่อที่จะชกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ